บทนี้เราจะมาพูดกันถึงว่าเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยควรจะมีสักเท่าไหร่ กิจการถึงจะปลอดภัย อันนี้จะบอกเลยค่ะว่าไม่มีสูตรสำเร็จ ยิ่งปลอดภัยเท่าไหร่เงินก็จะยิ่งจมเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าอะไรที่จะเป็นตัวแปรที่จะทำให้เรากำหนดเงินทุนหมุนเวียนที่เหมาะสม ผู้ประกอบการก็ไปเลือกดูว่าของเรามีปัจจัยหลักอะไร ก็อยากจะแบ่งเป็นปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกก็อย่างเช่น ปัจจุบันนี้นะคะ สภาวะเศรษฐกิจเนี่ยเป็นยังไง อยู่ในช่วงที่กิจการกำลังเติบโตได้ดี หรือเป็นช่วงที่จะต้องเอาตัวรอด อันที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของโลกาภิวัตน์กระทบมาหาเราเหมือนกัน ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตอนนี้มีความสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์มากขึ้น หรือเทคโนโลยีในการคอยเช็คว่าสินค้าของเราขายดีไหมกับห้าง เราจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยยังไงได้บ้าง อันที่3เนี่ยอยากจะให้เรื่องของ nature ของธุรกิจ nature of business นะคะว่าธุรกิจของผู้ประกอบการเนี่ยเป็นชนิดไหนระหว่างการเป็นอุตสาหกรรมหรือเป็นธุรกิจแบบบริการ อันนี้ก็จะมีความต้องการเงินทุนหมุนเวียนที่ต่างกัน ขนาดล่ะ ขนาดเล็กกลางใหญ่ก็จะแตกต่างกัน อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของธุรกิจของเราเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันอะไร ธุรกิจหลักของเราคืออะไร ธุรกิจรองของเราคืออะไร อยากจะให้ความสำคัญกับธุรกิจหลักมากๆนะคะว่าเราจะโฟกัสเข้าไปว่า less is more เนี่ยไม่ผลิตไปเยอะแยะเนี่ยจะทำได้ยังไงบ้าง เพราะยิ่งผลิตหลากหลายเราก็นอกจากเสียความสามารถในการแข่งขันแล้วต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ตัวต่อไปที่มีความสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่อง seasonality ความต้องการเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยถ้าเป็นพวกสินค้าเกษตรออกแต่ละฤดูกาลก็ไม่เหมือนกัน ทุเรียนเนี่ยช่วงนี้เราก็ต้องหาเงินทุนสำรองเอาไว้ ชาวสวนต้องหาเงินทุนสำรองเอาไว้ หรือเป็นพวกถ้าเราผลิตสินค้าต่างฤดูกาลไลฟ์สไตล์ฤดูร้อนฝนหนาวก็จะใช้เงินทุนหมุนเวียนที่แตกต่างกันไปตามลักษณะของธุรกิจของเรา นอกจากนั้นปัจจัยภายในก็เป็นเรื่องของการกำหนดนโยบายว่าเราจะให้ลูกหนี้การค้าประมาณสักกี่วันดีถึงจะเหมาะสมเพื่อกระตุ้นยอดขายให้มากไปก็เสี่ยงกับการเก็บหนี้ไม่ได้ มีภาวะความเสี่ยงหนี้สูญอีก หรือสินค้าของเราควรจะมีประมาณสักกี่วันดีเพื่อที่จะให้จัดจำหน่ายได้โดยราบรื่น เราจะต้องให้ทีมต่างๆเนี่ยมาคุยกันเพื่อที่จะหานโยบายที่มันลงตัวแล้วก็ช่วยในการเติบโตของธุรกิจไปได้ค่ะ วิธีการคำนวณเงินทุนหมุนเวียนที่เหมาะสมเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัว เพราะฉะนั้นจะยกเป็น case study ละกัน ว่าเราต้องการใช้เงินทุนหมุนเวียนประมาณสักเท่าไหร่ จะให้ไปสัก3เคสนะคะ เคสแรกเนี่ยเป็นร้านขายผลไม้ในตลาด ร้านนี้จะซื้อผลไม้ทุกๆ 2-3 วัน เงินทุนหมุนเวียนของเขาจะคืออะไร ก็คือสินค้าที่ขายอยู่ในร้าน เพราะว่าเขาซื้อก็ซื้อเงินสด ขายก็ขายเงินสด เป็นสินค้าที่อยู่ในร้านบวกกับค่าใช้จ่ายดำเนินงานอาจจะมีพนักงานสักคนหนึ่ง กรณีที่2เป็นธุรกิจที่เป็นผู้ขายผลไม้ขายส่ง อันนี้ก็อาจจะซื้อจากชาวสวนมาเป็นเงินสด แต่พอขายเข้าห้างก็ต้องมีลูกหนี้การค้า มีสินค้าที่มีอยู่ในสต็อก กรณีนี้เนี่ยถ้าหากว่าขายแต่ละเดือน 5 ล้าน ลูกหนี้การค้าก็ 5 ล้านและสินค้าคงเหลือก็อาจจะ 5 ล้าน เพราะฉะนั้นเงินทุนหมุนเวียนก็จะใช้ 10 ล้าน กรณีที่ 3 ขยายขึ้นมาหน่อยเป็นโรงงานผลิตน้ำผลไม้ กรณีนี้จะเต็มรูปแบบเลย ก็คือว่าเขาก็จะไปซื้อสินค้ามาจากเจ้าเมื่อกี้เนี่ยค่ะที่ขายส่งนะคะ มีสต็อกสินค้ายาวหน่อย เพราะว่ามีสินค้าในขบวนการผลิตด้วย เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็จะมีใช้ลูกหนี้การค้า 10 ล้าน สินค้าคงเหลือตีว่า 1 เดือนก็ 10 ล้าน ได้เครดิตเจ้าหนี้การค้ามา 30 วัน ก็สุทธิก็เงินทุนหมุนเวียน 10 ล้านนะคะวิธีการกำหนดเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยนะคะ โดยปกติที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภาพนิ่ง จริงๆแล้วมันไม่นิ่งอย่างนั้นนะ มันหมุนทุกวันเลยหมุนทุกเดือน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีการที่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราอยากจะให้ไว้สัก 3 วิธีนะคะ วิธีแรกเนี่ยอยากจะให้พิจารณาเรื่องของ Cash Cycle ถ้าบริษัทเราเนี่ยขายได้ประมาณ 10 ล้าน Cash Cycle 60 วันเนี่ยเราจะพอที่จะลดทอนมาได้ไหมเหลือ 59 วันหรือ 58 วัน แล้วถ้าสมมุติว่าทำได้ประสบความสำเร็จดีๆเนี่ยเหลือ 30 วันเนี่ยเท่ากับว่าตัดเงินทุนหมุนเวียนไปได้ครึ่งนึงเลยล่ะค่ะเหลือแค่ 10 ล้าน ก็เบาตัวไปได้มาก อันที่ 2 ก็คือเรื่องของการลดลูกหนี้การค้า ถ้าลูกหนี้การค้าเราให้อยู่ 30 วันมีเกินบ้างไหม ยังไงก็ต้องพยายามให้อยู่ในเทอม ต้องเร่งการชำระหนี้หรือบางทีอาจจะต้องขายเป็นเงินสดมาผสม เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น อันที่ 3 ก็คือเรื่องเจ้าหนี้การค้า เครดิตเจ้าหนี้การค้าเนี่ยโดยปกติใน SME มักจะลืมหรือไม่กล้าที่จะไปขอเครดิตการค้า อันนี้ต้องขอให้มีความกล้าหาญเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราได้เครดิตเจ้าหนี้การค้าเนี่ยจะมาเพิ่มสภาพคล่องของเราได้อย่างมากเลย แล้วก็ใช้เงินของเจ้าหนี้มาช่วยในการหมุนเวียนของกิจการ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากลยุทธ์ในการบริหารแต่ละส่วนเนี่ยควรจะมียังไงบ้างนะคะ